สวัสดีครับ พบกับรายการ The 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 On ที วี สวยเล่นลักๆแปะมั่วๆเพราะผมคือ Dr.Beer วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Among the Sleep นี่ก็เป็น part แรกของ Among the Sleep ของผมนะครับ แหม ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ กว่าจะได้เล่นเกมนี้ก็ นะครับเสียเวลาแตกไฟล์อย่างนานเหลือเกิน ก็ คือ เวลาผมแตกไฟล์เนี่ย มันยังไม่รู้ไงว่าโปรแกรม WinRAR มันต้องตั้งค่า เลยอึนตั้งนานนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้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 ย
Hey, sweetie, did you finish your drink already?
เฮ้ย ดื่มเสร็จแล้วก็
Uh, careful.
เอา
It might break.
โอ้ ต้องหยุดแล้วนะนิสัยแบบเนี้ย
<laughs> Now it'll only be a minute.
โอ้
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
ตอนนี้นา ทีนี้ก็ นะต้องทำให้เหนื่อยใจนะ อะไรว่าเค้ก perfect กำลังจะทำเค้กเสร็จเสร็จแล้วนะ
Mm-hmm.
เออ
Mm-hmm.
ลงไปซะ
Let's see.
ดูนี่สิ
There and
ช่าง perfect เหลือเกิน perfect สมบูรณ์
there.
ซูมได้ปะ แหมไม่ได้
Oh, look at you.
โอ้ดูส
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
ิ อาหารเพจามัส เพจามัสคืออะไรวะ
Happy birthday, sweetie.
Happy Birthday
Wow, two years today.
สองปีแล้ว
<laughs> Oops.
Today เมื่อวานนี้ เปล่าวะ
I think I know a little someone who's ready for some cake.
อ๋ อ ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่าเป็นชิ้นเล็กๆ ที่เธอพร้อมจะทานมันได้
Chugga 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 choo choo.
ชักกะชะชักกะชะชูชูชักกะชักชักกะชักโปนโปน
Here it comes through the tunnel. Choo choo.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เย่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 ไปกิน
Uh, I'll be mm,
โอ้ เดี๋ยวโอ เคนะเดี๋ยวกลับมา
right back.
เย่เย่ไม่ได้กินด้วยอ่า <laughs>
What are you doing?
ช่วยด้วยช่วยด้วยแม่แม่แม่เออ ไม่เอาไม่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 ช่วยผมอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เหงาไหม
Hey, you.
โอ้แม่มาแล้วโอ้พิษเค้กทำร้ายครับโอ้ปวดขี้
<gasps> Look what I found.
หาย ดูสิ
I wonder what it is.
อะไรอยู่ในนี้นะ
Why don't we go upstairs and find out?
มัน น่าจะเป็นอะไรนะ จะเริ่มเปิดกัน อ้าว
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
เอ้ยเออดอนแปลว่า ยังเปิดตอนนี้ไม่ ได้เออ โอ้กินเค้กมากไปหรือเปล่าเนี่ย
Mm-hmm.
โอ้โหดูตาแม่ครับตาสีเขียวนะครับ เราก็น่าจะตาสีเขียวด้วยนะครับเท่าที่เดาๆมา อ๋อ โอ้โหอยากให้มีแบบ ผู้หญิงที่ไม่ใช่แม่มาจูบอย่างนี้ยังเลยครับไม่ใช่ยายนะครับไม่ใช่คนในครอบครัวเอาเป็นผู้หญิงแบบสวยๆนะครับมาจูบเงี้ย มีความสุขมากเลยครับ อ้าวครับอะไรครับ อะไรครับ อย่าให้รู้นะ พรีเซนต์ ภูมิใจเสนอ บึ้ม Among the Sleep ร้อนตับแตกกระชากวิญญาณ ให้เสียงภาษาไทยโดย Dr.Beer เฮ้ยจะปิดประตูประตูประตูกูจะเล่นทำไมอ่ะทำไม โหดูแต่ละห้องดิถ้าเป็นถ้าห้องพวกนี้เป็นแบบ บ้านของผมนะจะดีมาก
Here we are. Hmm. Now let's see what's inside.
อยู่ ที่นี่ก่อนนะเรา
Maybe it's a new toy.
เดี๋ยวอาจจะมีของเล่นใหม่
<laughs>
อ่า
Ah.
โอ้โหตุ๊กตาหมี เห็น หมี
Okay, sweetie. Be a dear and play for a bit.
โอเค
Mommy will be right back.
เดี๋ยวกลับมานะ ให้เล่นไปก่อน โอ้โหพี่ช้างคืนเงินนะ เอาไปแล้ว เอาอะไรวะน่ะ เอาคิดไปเองเอาเฮ้ยไม่คิดไปเองนี่ว่ะ มันสะเทือนนะฮะ อย่าให้รู้นะ รีบเมาส์ L L R L ซ้าย R ขวา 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 L ซ้าย R ขวาจำไว้ เอ้า เฮ้ยช่วงบอลโลกนี่มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นลูกบอลนะ ปีน รีบ control L ซ้าย R ขวา R to cloud cloud crawling เออ คานฟาเตอร์ use space to climb climb นั่นแปลว่าปีนป่ายนะ อ้าวใช่ด้วย เฮ้ยกระโดด เออหน่วยซิล Leave button Open door เพื่ออะไร ก็เล่นได้เหมือนกันนี่วะ โอ้นี่มีรถไฟครับไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี เฮ้ยหนังสือหนังสือโดจินโอ้โดจินเรื่องอะไรวะ Infinite Star Tour โอ้โห ไหนวะไม่เห็นมีชื่ออ่านไม่ออกเป็นภาษาจีนฝรั่ง อืมชนชนเล่น เสียงเฮ้ยเสียงหัวเราะอะไรวะ เสียงฮิฮิได้ยินปะครับ หรือว่าผมปักปรับเสียงเบาครับ เราคานต่อครับ ไหม ไม่เอาครับมันมันกากไปครับ มันต้องงี้ เอา อ๋อติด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  อีโอ้ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเฮ้ยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งกูก็โกงได้โกงได้ทำไมเล่าในนี้มีมีพี่หมีว่าพี่หมีคืนเงินนะครับเราจะมาเห็นหมีกันนะครับ นะเห็นหมีแล้วก็ ตืด อ้าวไม่ไม่ครับอย่าอย่าให้ผมพูดนะไม่อย่าให้ผมผวนนะไม่ผวนแน่นอนครับเราอย่าผวนนะครับ ช่างมืดเหลือเกิน เอออยากรู้กันถ้าปิดอย่างนี้เป็นไงครับ ปิดดิ แหม เออ พี่หมีอย่าอย่าอยู่ไหนครับ ปิดดิครับปิดปิด อี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เป็นไงแล้วพิสูจน์แล้วครับว่าเข้าไปด้านไหนมันไม่เป็นเอ้า หัวหมีครับอย่าสนใจมันครับทำเป็นไม่สนใจครับ แหมเราจะไปเปิดประตูนะครับ เดี๋ยว วิ่งกันครับ เป็นเด็กที่เหนื่อยไวมากครับปอดยังไม่แข็งแรงครับตับ ตับไม่แข็งแรงตาไม่แข็งแรงแล้วก็ตืดไม่แข็งแรงนะครับ ขาไม่แข็งแรงครับอย่าคิดมากครับ เล่นเล่นเล่นมัวเล่นมัวมีเพนด้ามีเพนด้ามีเพนด้ามีมีเพนด้าเอ้ย โดจินอีกเล่มเล่มหนึ่งครับโอ้โหโดจิน เดี๋ยวดูนะครับเป็นเรื่องอะไรครับ นะครับ โอ้โหมีพระจันทร์ครับอันนี้คือต้นไม้ครับต้นไม้สุดหื่นนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็นกหื่นนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าหญิงนะครับอ๋อแหมกูหื่นจริงๆครับ อย่าอย่าอย่ากังวลเลยมากครับ นอนนอนจีเบอยู่มีมีเป็นดะมีเป็นดะมีเป็นดะไม่มีเป็นดะ อ๋อ อ่าฮะ กูเล่นแหละกูไม่เข้าเนื้อเรื่องนะครับ กูเล่นก่อนนะ part แรกครับผมเล่นก่อนนะ นี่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  พี่ช้างคืนเงินคืนเงินนะ นะคืนเงินนะเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอามั่วแล้วกูเอามั่วมั่วมั่ว ปีนปีนปีนเออเยสปีนได้ด้วยปีนได้ปีน มึงลงไป ลงไปกูรู้นะว่าพี่หมีเขาออกไปแล้วอย่าอย่า เนี่ยเห็นปะเขาออกไปแล้วนะ คุรุคุรุอี อี อี อ่ารู้รู้นะอย่าอย่า อย่า กูออกไปก่อน เอ้ยเออลืมไปนี่ว่าโอ้โห สไตล์มากครับ นาฬิกาปลุกเหรอฮะกูไม่อยากไปโรงเรียนกูไม่อยากเรียนวิชาคณิตวิชาสังคมศิลปะทุกอย่างยกเว้นวิทยาศาสตร์นะกูชอบวิทย์ทำไมทำไมอ่ะทำไมอ่ะเอ้ยเท่ากับ นะสูตรอะไรวะ เอาติดอะไรติดอะไร อ๋อติด อะไร V เท่ากับ S ส่วน T เนี่ยแหม V หนึ่งลบ V สองแบบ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  โอ้โหหลักมากเลยฮะ แหมนะ ดันได้ปะ อี เอ้ยติดผมติดผมทำไมอ่ะกูไม่อยากกดเมาส์กูไม่อยากกดเมาส์ อ่าเดินไปแล้วกูจะไปปูประตูกูจะไปหาแม่แม่จ๋าแม่แม่แม่ ตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่ครับยังไม่ร้อนมากแต่อยากไปหาแม่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เอาเฮ้ยเอ้ย เออ มันลำบากเหลือเกินนะ มึงจะทำลำบากไปเปล่า อ๋อ อ๋อ รู้และเสียงที่หัวเราะนี่เป็นพี่หมีคืนเงินนะครับ เย้ปีนขึ้นมาบักนิดหน่อยครับ เปิดไม่ได้ครับชิบหาย นะพอมึงอ่ะ มึงอ่ะพี่ช้างพี่ช้างคืนเงินนะกูไม่เชื่อประกันทุกประกันมันไม่เคยคืนคืนตรงไหนคืนไหนกูไม่เชื่อมึง อ่ะพี่ช้างเนี่ย เอา ไปไปอยู่กับพี่ม้าไปอ่ะไปอยู่พี่ม้าเออ นะเอา เฮ้ย อึบเอาเฮ้ยเมาส์กูมีปัญหา อึบ เออนั่นแหละอยู่ด้วยกันนะ อ่าช่วงนี้ช่วงบอลบอลโลกอ่ะบอลโลกอ่ะฮะมึงติดบอลกันมากอ่ะฮะผมไม่ติดบอลอุ้ยเออทิ้งโยนแม่งโยนแม่งเตะบอลเตะบอลเฮ้ย เตะบอลเอ้ย อ้าวหัวมงอะ เข้าเรื่องกันดีครับ มึงเป็นไรครับฮะเป็นไร เปิดเปิดแม่ง
Hey, you found me.
เฮ้ย เอ๊ะ คุณเจอฉันแล้วเหรอ
My name is Teddy. Nice to meet you.
ฉันชื่อเทปเป้ย
Hey,
ยินดีรู้จัก นะ
what's your name?
เฮ้ยชื่อแกชื่ออะไรอ่ะ อื มชื่ออะไร
Not much of a talker yet, eh?
สงสัยคงพูดไม่ได้นะ
Let's play a game.
เรามาเล่นเกมกัน โอ้ยปวดคอแสบ คอ
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
เอ๊ ช้าง elephant white สีขาวเหรอ ช้างสีขาวเหรอ
Here,
เอ๊
turn around and cover your eyes.
ชื่อ ปิดตาปิดรอบๆปิดรอบๆอ่ะ ปิดอะไรรอบๆ turn round round ก็รอบๆเนี่ย อี เอส ซี cover eye คือปิดอ๋อคือ cover คือหลบ อ่าหลบถ้าเป็น eye ก็คือปิดตานั่นเองนะครับเข้าใจแล้วครับ อ่ะมาตามตาม
There. You can look now.
เฮ้ย เธอเห็นโอ้โห ซ้อน ช้อนเฮ้ยช้อน ซ่อนซ่อนได้เนียนมากครับ ดูครับช้างสีขาวครับ สีขาวพี่ช้างสีขาวตรงไหนครับช้างเผือกอะฮะ white elephant white เนี่ยฮะ
<laughs> You found it.
เย้เฮ้ย เธอเจอมาแล้ว เอาชนมันอีกเอา ทำไมครับอ่ะ
Wow. Is that a music box?
ว้าว
Does it work?
Music Music box นี่มันทำงานได้หรือเปล่านะ กล่องเพลง เอ้ย ปีนปีนเอา มีปัญหาลิ้นชักเหลือเกินครับ มึงเปิดมาสิ เปิดมา เออนั่นแหละเออ
Do you think the music box still works?
Do you think music box still ก็คือยังอยู่ป่ะ Music box ในทำงานได้หรือเปล่านะ นอเป็นไงเพราะไหมครับ
That's a nice melody.
เอ๊ะเป็น เสียงที่เพราะเหลือเกินในเมโลดี้ Melody is so
<laughs>
พี่หมีคืนเงินทำไมมันยังอยู่ตรงนี้ด้วยครับ ฮะเราวาดมันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมจำไม่ได้เลยครับ ดูดีๆเดี๋ยวอันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาปีนไม่ได้ พี่หมีเป็นไรครับ อิ๊ช
What's this?
อะไรนะ ขานไปครับ หลบกระสุนครับดงกระสุน Call of Duty Ghost
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
ห้าสิบสามสัตว์ ได้ได้เฮล
We could use a drink, they sang and started to drill.
อยู่ใน ภูเขา และมีสาวลุลี่คนหนึ่งกำลังดื่มน้ำขาว คนจากผู้ชาย
Unless we reach water with our newly dug well,
คนหนึ่งและน้ำ นั้นได้ดังพงพุ่งเข้าไปในปาก
I think we'll have to bid each other fare thee well.
<laughs> กูนี่ หื่นมากเลยครับ และก็ไฟทีเวล อะไรวะ ยืนทำไมครับ ทิ้งโดจินได้ไงครับมันมีคุณค่ามากแล้ว
Oh!
โอ้ เอ้ยโดจินอีกเล่มหนึ่งด้วย <laughs> เอ้ย
Does it run? How do you start it?
มัน วิ่งได้หรือเปล่านะเริ่มมันเลย มองหน่อยครับ มองรถไฟ นี่เหรอมีเพนด้าอ๋อรถไฟรถไฟ รีบเมาส์แบทเทอร์อิน อินทู อินเตอร์เล็ก หรือเปล่า นั่งนั่งโอ้โห ฮะ แบบ อ๋อรู้แล้วอ๋อ คือว่า แบบว่าเออ Call of Duty Ghost เนี่ยเขาแจกฟรีใน Steam นะครับเราจึงต้องรีบกดนะครับกดกดเพื่อเพื่อโหลดเกมนะครับเราจะมาเริ่มกันเลยครับ
Whoa.
โอ้ ได้โหลดเกม Call of Duty อะ
Round and round and round.
ลาวลาวลาวมึงด่ากูลาวอ่ะฮะพี่หมีพี่หมีคืนเงินมึงด่ากูเหรอฮะ ฮะจูบแม่ง
Hey, pick me up and carry me on your back.
เอ้ pick me up carry I want to show ต้องการจะโชว์อะไรครับ
I want to show you something.
อ่ะกูสูงกว่ามึงนะอ่ะมึงรู้อ่ะ โชว์วันต้องการความอบอุ่นเอ้ยต้องการ โชว์อะไรวะ อ๋อเอ้ยเป็นรูปมืออ๋อ
We need someplace very dark.
พวกเราต้องการ พื้นที่ที่มืดมืด
How about your closet?
อ่าปิดอยู่คอสเอาที่ไหนมืดมืดนะ โอ้เริ่มเริ่มสับสนกับเสียงหมีกับเสียงเราแล้วครับ อืมเดี๋ยวเอานาฬิกาปลุกไปด้วย ผมเดาว่าน่าจะเป็นเออไม่ใช่เดาอ่ะผมดูคลิปคนอื่นมาก็น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยครับ เอาเฮ้ยตู้ปิด <laughs> มึงปิด ปิดทำไมแล้ว เออ นั่นแหละเข้าไปเข้าไปนอนด้วย
It has to be darker. Shut the doors completely.
ยังมืดไม่พอ ต้องมืดกว่านี้ปิดประตูให้สนิทซะ ใช้กูอย่างกับหมูกับ หมา
It has to be darker. Shut the doors completely.
ยังมี ต้องมีความมืดมากกว่านี้ กูรู้แล้วครับ มืดแล้วเว้ย เอา
Good.
เอ อ
This will do nicely.
ในในรีเนี่ย
I hope there are no monsters in here.
ดีมาก ฉันหวังว่า คงจะไม่มี monster ในนี้นะ
If you ever feel scared in a dark place like this,
สัตว์ประหลาด ถ้าเธอรู้สึก ว่ามืดเกินไป
you can hug me tightly.
สามารถ
You might feel a little bit safer.
เธอสามารถกอดได้ F ฮังฮังเออฮังแปลว่ากอด กด F เพื่อกอดเท็ดดี้เนี่ยอืมกลับมาที่เดิมเลยครับไม่อยากเอาไปเออแล้วตู้เสื้อผ้านี่มันเอิมเปิดไม่ได้เฮ้ยกลับก็ไม่ได้แล้วมึงเข้ามาโอ้โหไม่ได้ล็อกจากข้างนอกมึงล็อกจากข้างในมันไม่มีที่ล็อกนะตัว ตู้เสื้อผ้า
I don't think we're supposed to be here.
เออ
We must be careful.
ฉันคิดว่าในสนั
Like this.
บสนุนต้องอะไรวะไลท์ดิดชักจะชอบมันแล้วมึงชอบเหรอฮะมึงไม่ชอบนะที่ต้องมาเล่นเกมแบบนี้ฮะมีเพื่อนมาขอมาแล้วส่งเว็บให้เขาอุตส่าห์เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนะเป็นบริษัทบริษัทเก้าอี้นะครับแต่ขายโต๊ะนะครับไม่มีไม่ผลิตเก้าอี้นะครับ
Did you hear that?
เชื่อเฮียเฮียไปว่าได้ดีกินวะแฮ
I think something's coming.
บางทีฉันคิดบางทีเอิมเสียงอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทำไมวะอ้าวเฮ้ยน่ะกลับมาที่เดิมเนี่ยว่ะเรากลับมาที่เดิมเอาหยิบของแล้วเออมืดอ่ะก็ได้ครับเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> There you are. What are you doing in the closet?
เอ๊อยู่ นี่เองเหรอ
Oh, are you playing with your new friend?
เออเธอเล่นกับเพื่อนใหม่เห รอ
Hello, Mister Bear. Nice to meet you.
สวัสดีคุณหมี
How are you today?
ยินดีที่รู้จัก How are you?
<laughs>
I'm fine, thank you, and you?
You've got to stop hiding from Mommy. I hope you had a good birthday, hun.
จะหยุด เล่นได้นะ ฉัน คิดว่าฉันหวัง ว่านะ
Mommy would be very sad if you didn't.
And now it's time for bed.
และตอนนี้ได้เวลา ที่จะ ไปนอนบน
If you go to sleep now,
เตียงได้แล้วนะ
you can wake up early tomorrow and play with your friend
ถ้าเธอหลับ เธอสามารถตื่นขึ้นมา
all day.
ในตอนเช้าและเล่นกับเพื่อนได้ โอ้ งั้นก็ ขอ
Every little boy and girl are sleeping now, all over the world.
เอฟลิชายหนุ่มเล็กๆที่
And they're waiting just for you.
กำลัง หลับอยู่ และควรจะ
We shouldn't keep them.
คีปเดม เดมแปลว่าพวกเขาเหรอ
Good night, hun. Sweet dreams.
ฝันดีนะลูก ไม่ไปนอนกันนะลูก อืม เอ้า เออ เออ ร้อนเว้ย ร้อน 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 โอ้ย แสบคอ เย่เย่เย่ตื่นมาแล้ว ตื่นมาแดกมาม่าต่อ เฮ้ย กินมาม่า กินมาม่า มาม่า มาม่า อยู่มาม่า มาม่า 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 เอาเฮ้ย หมีเลื่อน หมีเลื่อน เห็นหมีเลื่อน เห็นหมีเลื่อนแล้ว เห็นหมี หมีไปแล้ว หมีลอยได้ เอาเฮ้ย เฮ้ย ประตูอย่าปิด เห็นหมีครับ ท่านผู้ชมครับ เห็น ผมเห็นหมีอะ เห็นหมีมันหายไป เอ้า เอ้ย เห็นเตียงด้วย เห็นตี เห็นเตียงเลื่อน โอ้โห ใครมัน มันเลื่อนเตียงกูวะ ฮะ อย่าให้รู้นะ รถไฟเล่นได้ปะ เล่นต่อ อ้าว เฮ้ย เล่นไม่ได้ ฮะ ฮะ เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ กูโกรธนะเว้ย โกรธนะ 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 กูจะเล่นรถไฟอ่ะ พี่หมีไม่สนแล้ว พี่หมีผมไม่สนแล้วครับ กูจะเล่น กูจะเล่น ทำไมอ่ะ ทำไม โอ้ กล่องเสียงเล่นไม่ได้อ่ะ ดอกบอล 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 เออ นั่นแหละ แหม อิช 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 งั้นผมก็ขอจะพาเพียงเท่านี้นะครับ บายบาย สวัสดี แล้วพบกัน part หน้า part ที่สอง ไปจาง